ลำพันชาติล้ำค่า แพรวาขึ้นชื่อ เลื่องลือลำปาว ตำนานยาวสันถ้วยแตก แมกไม้ภูพาน ผักหวานด่านเม็ก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชัย ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ สี่ ตำบลสำราญ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล เป็นฐานในการจัดกิจกรรมกระบวนการเรียนการสอน ทั้งหมด สี่ แห่ง ดังต่อไปนี้ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสำราญ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองช้าง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลคำสร้างเที่ยง และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสำราญใต้ สกรระดับอำเภอสามชัย ปฏิบัติงานภายใต้การบริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการวชิราภรณ์สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชัย มีบุคลากรประกอบด้วย ข้าราชการครูหนึ่งคน นักจัดการงานทั่วไปหนึ่งคน ครูกศนตำบลสี่คน ครูสรชห้าคน และบรรณารักษ์หนึ่งคน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชัย ได้ดำเนินงานแนะแนว และให้คำปรึกษา ดังนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชัย ได้ดำเนินการประชุม และจัดทำคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ การแนะแนว และให้คำปรึกษา โดยมีการแบ่งผู้รับผิดชอบในการแนะแนวอย่างชัดเจน โดยมีการให้บริการทั้งในสกรระดับอำเภอ และสกรระดับตำบล โดยมีการให้บริการแนะแนวและให้คำปรึกษาสามด้าน คือ ด้านการศึกษา ด้านการประกอบอาชีพ และด้านส่วนตัวและสังคม โดยมีผู้เข้ารับบริการแนะแนวและให้คำปรึกษา ทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยหก คน แบ่งเป็น แนะแนวด้านการศึกษา จำนวน หกสิบเอ็ด คน แนะแนวด้านอาชีพ จำนวน สามสิบสอง คน แนะแนวด้านส่วนตัวและสังคม จำนวน สิบสาม คน การแนะแนวด้านการศึกษา ช่วยผู้เรียนแก้ไขปัญหาในการเรียน วางแผนการเรียน และเตรียมตัวสำหรับการศึกษาต่อ โดยผู้เข้ารับบริการมีความพึงพอใจอยู่ในระดับดีมาก การแนะแนวด้านอาชีพ แนะแนวเส้นทางอาชีพที่เหมาะสมกับศักยภาพและความสนใจของผู้เรียน โดยผู้เข้ารับบริการมีความพึงพอใจอยู่ในระดับดีมาก การแนะแนวด้านส่วนตัวและสังคม สนับสนุนการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การจัดการปัญหาส่วนตัว และการพัฒนาทักษะทางสังคม โดยผู้เข้ารับบริการมีความพึงพอใจอยู่ในระดับดีมาก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชัย ขอสรุปผลการดำเนินงาน การแนะแนวและให้คำปรึกษาไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ